สวัสดีเช้าวันใหม่ กับพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะในเช้าวันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะจากพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้า ข้อหกถึงแปดนะคะพระธรรมวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงแปดนะคะ ในหัวข้อ พร้อมรับพระพรที่ล้นเหลือหรือยังนะคะวันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะเรามาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ จงจำไว้ว่าผู้ที่หว่านอย่างตระหนี่ก็จะเก็บเกี่ยวได้น้อยผู้ที่หว่านด้วยใจกว้างขวางก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก แต่ละคนควรให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ลังเลหรือเพราะถูกผลักดันเพราะพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดีและพระเจ้าทรงสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่าง ล้นเหลือแก่ท่านเพื่อว่าท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลาและท่านจะมีล้นเหลือสำหรับการดีทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้นะคะ ในพระธรรมตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโลก็ยังคงพูดถึงในเรื่องของการถวายและการให้เช่นกันนะคะแต่วันนี้อาจารย์เปาโลได้เจาะไปถึงว่าการถวายหรือการให้ในบทนี้หรือในตอนนี้นะคะพูดถึงการให้ในคริสตจักรของพระเจ้าหรือว่าการถวายในพันธกิจของพระเจ้านะคะผ่านทางคริสตจักรนะคะ ในบทนี้เองนะคะอาจารย์เปาโลได้พูดยืนยันนะคะ ได้พูดยืนยันถึงพระสัญญาหรือว่าพระสัญญาที่พระเจ้าจะ ที่พระเจ้าทรงสัญญากับ ลูกของพระเจ้าหรือว่าผู้ที่มีใจถวายหรือว่ามีใจให้นะคะ บอกว่า ถ้าหากผู้ใดที่ ให้หรือถวายให้กับคริสตจักรของพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องและสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า นั่นก็คือการให้ด้วยใจกว้างขวาง การถวาย ตามที่คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ลังเลหรือเพราะถูกผลักดันนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ถ้าหากหรือว่าผู้ใดก็ตามนะคะถวายด้วยท่าทีด้วยใจกว้างขวางถวายด้วย ด้วยที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะถวายเท่าไหร่หรือว่าจะถวายอย่างไรนะคะได้ทำตามในสิ่งนั้นโดยไม่ลังเลหรือว่าไม่ถูกผลักดันหรือว่าถูกบังคับนั่นเองนะคะพระเจ้าพร้อมที่จะประทานพระพรที่ล้นเหลือกับผู้นั้น นะคะ พระพรที่ล้นเหลือจากพระเจ้าพระพรที่ล้นเหลือที่พระเจ้าจะประทานให้กับ เรานั้นหรือว่ากับผู้นั้นที่มีใจถวายหรือว่าผู้ที่มี มีใจที่จะให้อย่างกว้างขวางนั้นเป็นอย่างไรนะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้ ก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะบอกว่าพระเจ้าทรงรักผู้นั้น อย่างแรกเลยนะคะพระเจ้าทรงรักผู้นั้น ว้าวเป็นอะไรที่ วิเศษมากนะคะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ เพียงแค่เราถวายด้วยใจกว้างขวาง พระเจ้าจะรักผู้นั้นแต่ไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมหรือในฉบับ อมตะธรรมนะคะได้เขียนไว้ว่าพระเจ้าจะประทานนะคะพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือให้กับผู้นั้น ว้าวพระพรที่ล้นเหลือนั่นแสดงว่ามันมากมายนะคะแต่ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะเพื่ออะไรนะคะพระเจ้าบอกว่า เพื่อผู้นั้นจะมีทุกอย่างที่จำเป็นหรือเพียงพออยู่เสมอ นะคะในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งใช้คำว่าอยู่เสมอแต่ในอมตะธรรมนะคะบอกว่า เพื่อ จะมีทุกอย่างที่จำเป็นอยู่ทุกเวลา เห็นพระพรของพระเจ้าไหมคะที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะยังบอกว่าเพื่อผู้นั้นจะมีล้นเหลือสำหรับการดีทุกอย่างหรือมีสิ่งของบริบูรณ์ พระพรแห่งการให้ พระพรผู้ที่ให้ด้วยใจกว้างขวางพระพรที่พระเจ้าจะประทานให้กับผู้ที่ ถวายให้กับพระเจ้าในพันธกิจของพระเจ้าหรือว่า ผ่านทางคริสตจักรของพระเจ้า ดูสิคะพระพรอย่างมากมายเลยพี่น้อง เป็นสิ่งที่ ทำให้เรารู้สึกว่าว้าวพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระเจ้าของเรามีพระพรอย่างมากมายพร้อมที่จะให้กับเรานะคะคำถามในวันนี้ที่อยากท้าทายพี่น้องก็คือ พี่น้องพร้อมหรือยังที่จะรับพระพรที่ล้นเหลือจากพระเจ้า ให้เรามาสังเกตท่าทีของเราในการถวายในทุกวันนี้ว่าสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ หรือว่าเรามีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนและมีท่าทีที่ถูกต้องเหมือนที่พระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ได้หนุนใจเราหรือไม่ ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ หากยังมีข้อบกพร่อง หรือว่ากำลังที่จะฝึกพยายามทำอยู่ก็ตามนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังนะคะ ในเรื่องการถวายนะคะ พระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจน เมื่อคุณพร้อมที่จะให้พระเจ้า พระเจ้าก็พร้อมที่จะเทพระพรอย่างล้นเหลือให้ท่าน วันนี้ครับวันนี้ข้าพเจ้าขอย้ำคำว่าล้นเหลือที่มาจากพระเจ้า ให้กับ ทุกท่านได้ข้อได้คิดหรือว่าได้ท้าทายพี่น้องทุกท่านนะคะ ฉะนั้น เราขอพระเจ้าที่จะทรงเสริมกำลังเรานะคะ เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้าวันนี้ที่พระองค์นั้นทรงรักลูกทั้งหลาย แล้วก็ให้ลูกทั้งหลายมีโอกาสที่จะมาเข้าเฝ้าพระองค์ มีโอกาสที่จะมาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ที่พระองค์นั้นทรง ได้สอนลูกทั้งหลาย หรือว่า ได้แนะนำในการดำเนินชีวิตเองพระเจ้าข้าขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังกับชีวิตของลูกทั้งหลายที่ลูกทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตที่ พระองค์นั้นทรงพอพระทัยมีชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า หากยังมีสิ่งใดที่ยังเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือว่าใน ในในการก้าวในแต่ละก้าวในชีวิตเอง ขอพระเจ้าเชื่อทรงโปรดทรงนำในชีวิตของลูกทั้งหลาย เพื่อที่ลูกทั้งหลายนั้นจะเป็นลูกรักของพระองค์และจะเป็นแบบอย่าง และจะเป็นที่ น่าภูมิใจของพระองค์พระเจ้าข้าและเพื่อพระองค์นั้นที่จะได้รับเกียรติจากชีวิตของลูกทั้งหลาย พระเจ้าข้าผู้คนมากมายจะได้เห็นจากชีวิตของลูกทั้งหลาย ได้เห็นพระองค์ผ่านทางชีวิตของลูกทั้งหลาย ขอพระเจ้าโปรดทรงนำแล้วก็โปรดทรงอวยพระพรใน การดำเนินชีวิตต่อไปด้วยพระเจ้าข้าขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลาย แล้วก็โปรดทรงเสริมกำลังกับเราทุกคนด้วยอธิษฐานกับทูลด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ พร้อมที่จะรับพระพรของพระเจ้าอย่าง ล้นเหลือหรือยัง สวัสดีค่ะ